พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณอาลานาซี บอยเลส เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการอธิษฐานกับคริสตสมภพ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเจ็ด ข้อ หก ฟ้าสวรรค์ป่าวร้องความชอบธรรมของพระองค์ และชนชาติทั้งหลายเห็นพระสิริของพระองค์ คุณอาลานาซีบอยเลสเป็นพยานว่า
เมื่อถึงเวลาเก็บของตกแต่งคริสต์มาส ดิฉันรู้สึกเสียใจ เทศกาลฉลองคริสต์มาสมาถึงและผ่านไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ดิฉันเริ่มเก็บฉากการประสูติทีละชิ้น แต่ละชิ้นพูดกับดิฉัน และกระตุ้นดิฉันให้อธิษฐานทันทีว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ให้เป็นเหมือนผู้เลี้ยงแกะที่จะเป็นผู้นำ เลี้ยงดู และเชิญผู้อื่นรอบตัวมาถึงพระผู้เลี้ยง ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ให้เป็นเหมือนผู้ที่มีสติปัญญามากขึ้น ที่จะฟังเสียงเรียกของพระองค์ และใช้ของประทานที่พระองค์ประทานให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อรับใช้ผู้อื่น ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนโยเซฟและมารีมากขึ้น พึ่งพาพระองค์อย่างเต็มที่ และไว้วางใจพระองค์ตลอดทั้งวัน โปรดช่วยให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น เพื่อสำแดงความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ และการให้อภัย การอธิษฐานถึงการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์แบบนี้ หลังเทศกาลคริสตสมภพ ช่วยลดอาการเศร้า หลังคริสต์มาส และทำให้ดิฉันรู้สึกมีความหวัง และตื่นเต้นถึงปีใหม่ที่กำลังเข้ามา เราสามารถมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง เมื่อเราเดินจับมือกับพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความสุขของเทศกาลคริสต์มาส สามารถอยู่ในใจข้าพเจ้าไปตลอดปี และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่มีความรู้สึกเศร้า หลังเทศกาลคริสต์มาส ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้สง่าราศีและความอัศจรรย์ของคริสตสมภพ นำข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านทุกฤดูกาลของปี อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ